ตาย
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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตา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 ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย ตาย ตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยคนลง ช่วยกูด้วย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 อ่ะแล้วใครร้องเนี่ยไอ้เหี้ย
กำลัง วอนเธออย่าไป ทิ้ง
ไอ้เหี้ยแล้วใครร้อง
คุกเข่ากอดแขน
ไปล็อก
เอาไว้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงกูกูคิวอยู่เดี๋ยวกูไปคิวรถไปรถ
สองมือขึ้นกราบกลางเธอ
กูลื้ออยู่น้องกูลื้ออยู่
มึงมึงเสียงคีย์บอร์ดมึงฟังเสียงคีย์บอร์ดนะ
คนมันหมดใจ เพราะอะไรเธอถึงทิ้งฉันไปฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันรักเธอมากมายเท่าไรเธอเองก็รู้ดีใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเกินไปปะ
ว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน
หัวยังแข็ง เออหัวแข็ง
Baby I'm falling into the dark ขอเธออภัยให้ฉันได้ไหม
ไปอีก สวยตาย
I'm going deeper into
เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าหยิบมีดไอ้สัสเลย
ฉันคงต้องนั่ง ฉันผิดไป เธอไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีครั้งเธอปรับมั่นใจ
เพื่อนเพื่อนล่วงเพื่อนล่วง
ฉันรักเธอมากมายเท่าไรเธอรู้ดีใช่ไหม
ได้ได้แน่นอนกันดีๆกันดีๆ
ฉันกำลังขอร้อง
กูโดน
อ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่า
อย่าควักอาวุธ
กอดแขนเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบ
กี้ลื้อเลย ลื้อเลยฮีโร่เลย
กลางเธอ
แบบเนี้ย
โปรดอย่าทิ้งฉันไป
สวยตัวเดียว
มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
วัดเลย
โดน กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อย มารวมกันอย่าแยก โอ้โหใครตีไหมวะ
พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าทิ้งฉัน
สวยกี้
แล้วข้างล่างเหลือ
ไป มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่า
ไม่เราดอกไปแล้ว
ไปทิ้งตัวลงคุกเข่า
โดดอ่ะ
กอดแขน